การที่เราจะมองว่าอะไรเป็น toxic relationship คือรักที่เป็นพิษ หรือเป็น healthy relationship ยกตัวอย่างเช่น ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการทำงานครอบครัวโรแมนติกคือความรักเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงถูกไหม เป็นเรื่องธรรมดา แต่เวลาอยู่ขึ้นลงกับ toxic กับขึ้นลงกับ healthy มันคนละเรื่องว่ะ หรือมันมีข้อคิดอีกอันหนึ่งที่ที่อยากจะฝากไว้ให้ให้ไปคิดนะ บางครั้งนะ ถ้าเราเป็นคนคิดบวกกับคนผิด แปลว่าเรากำลังสร้างความรักที่เป็นพิษกับตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เป็นสัญญาณว่า you อ่ะอยู่ใน toxic ไม่ healthy คือเวลาส่วนใหญ่ที่อยู่กับผู้ชายคนนั้นอ่ะ you จะรู้สึกวิตกจริต แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ เวลาอยู่กับเขาอะเราจะรู้สึกว่ามันเล็กไปหมดเลย ตัวตนของเราเล็กๆคำพูดของเรามีความหมายเล็กๆ ความรู้สึกของเรามีความหมายเล็กๆ ในใจ ทุกอย่างมันต้องเล็กๆ เหมือนเหมือนรู้สึกอยู่ในมุมห้อง ออกความคิดเห็นก็ไม่ได้ มันมันออกได้ระดับหนึ่งแต่มันออกไม่ได้เยอะ ทุกอย่างมันเล็กๆ เล็ก ๆ ไปหมดเลย นี่คือจุดที่สำคัญ เพราะว่าถ้าอยู่ออกมาจากจุดนั้นแล้ว เขารู้สึกทันทีว่าชีวิตหลังจากออก ทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลยอะคือความหมายในชีวิตเราใหญ่ ความภูมิใจของเราเต็ม รู้สึกมีความสว่างออกมา นี่คือจุดที่ you สามารถมองได้เพียงแค่นี้เลยนะเว้ย ว่าตอนนี้ไอ้สิ่งที่เราอยู่อะมัน toxic หรือเปล่า แล้วคราวนี้เขาบอกว่าพอตอนออกมาแล้วอะทุกอย่างมันกลับมาหมดยกตัวอย่างเช่น ออร่าในตัว พลัง สุขภาพทุกอย่างมันกลับมา แต่ you จะต้องผ่านช่วงแบบ ไปให้ได้นะ แต่สมมติ you อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันมัน healthy อยู่แล้วอะโอเค ความไม่เข้าใจมันจะเกิดขึ้นครับ แต่ข้างในข้างในความสัมพันธ์นั้นอะมันจะรู้สึกแบบเรามีความหมายอะเราใหญ่อะ you เข้าใจไหมเราใหญ่อะเพราะฉะนั้นแบบความคิดอย่างเงี้ยมันจำเป็นนะผมก็เคยอยู่ใน toxic relationship หลายครั้งในชีวิตนะมันมีน้องที่บอกกับผมเลยว่าวันที่ผมอยู่ใน toxic relationship อะรู้สึกเหมือนพี่จิ๊บต้องระวังตัว นั่งก็ต้องพูดดีป่าวว่าคิดจะพูดเลยดีกว่าเออช่างแม่งแล้วกันอันเนี้ยนี่คือความหมายของคำว่าเล็ก แต่ถ้าเราอยู่ใน healthy คุณจะพูดอะไรก็พูดคำถามคือแล้ว healthy ดูยังไง จิ๊บอยากจะมาแชร์ เพื่อให้ทุกคนอ่ะเอาเป็นเป็นตัวตรวจวัดเพื่อที่จะดูว่าผู้ชายที่อยู่อยู่ด้วยเนี่ยมันควรจะรู้สึกยังไงข้อแรกจำไว้นะเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ข้อ สอง คือเป็นคนที่เขาทำในสิ่งที่เขาพูดเสมอ พูดยังไงก็ทำอย่างนั้น และข้อ สาม คือเขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ความตั้งใจของผู้ชายคือต้องการจะมาสร้างร่วมกัน เหมือนในคอร์ส Commitment Game เราสอนนะเหมือนมาสร้างบ้านแห่งความรัก เขาต้องมีความต้องการที่จะสร้างด้วยเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาได้มีแสงสว่างได้เขาเติบโตแล้วเป็นตัวตนของเขาในด้านบวกอย่างเต็มที่ เรื่องผู้ชายไว้ใจผม